สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Infinity Books กันอีกครั้งนะคะแหมวันนี้จะมาพูดถึงหนังสือเล่มหนึ่งต้องบอกว่าหลังจากที่ทุกท่านเห็นชื่อนะคะแค่ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วตอนนี้นะคะเราเลือกแบบตามใจตัวเองมากคืออยากจะอ่านหนังสือในสิ่งที่เราอยากจะเสพนะคะก็เลยเป็นที่มาของหนังสือเล่มนี้ค่ะร้านขนมแห่งความลับ เป็นไงทุกท่านแค่ชื่อก็รู้สึกว่าหุยอยากกินนะคะแต่บอกทุกท่านก่อนเลยสปอยเลยว่าอ่านจบเล่มนี้อยากจะไปหาขนมญี่ปุ่นกินทันทีนะและใช่แล้วค่ะหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่เขียนโดยคนญี่ปุ่นนะคะ คุณซากากิสึคาสะนะเป็นผู้เขียนแล้วก็แปลโดยคุณปาวันการสมใจนะคะอันนี้เป็นอีกหนึ่งเล่มนะคะนำเสนอโดยแพรวสำนักพิมพ์ พูดแบบว่าไม่เข้าข้างนะคะแต่ต้องยอมรับว่าหลังๆมานี้แพรวสำนักพิมพ์ได้รับตัวท็อปไปเยอะมากนะหนังสือเล่มท็อปๆนะคะแล้วก็ลิขสิทธิ์อย่างและล่าสุดเนี่ยเราก็จะเห็นว่าแพรวสำนักพิมพ์เอาไปกินหมดเลยนะคะอย่างงานแปลของสตีเวนคิงนะคะต้องแบบเขียนพูดอ่านตามเขาด้วยสตีเวนคิงนะคะนอกจากนั้นก็จริงๆถ้าเป็นงานสตีเวนคิงเนี่ยก็มีของ Merry Go Round นะแต่ว่าหลังๆแบบเห็นของแพรวสำนักพิมพ์คือเขาแบบไม่รู้ไป pitch ยังไงนะคะได้หนังสือดีๆเยอะมากแล้วก็เล่มนี้ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในเล่มที่เราเชื่อว่าเป็น masterpiece เหมือนกันนะคะตอนที่มีหนังสือเล่มนี้อยู่ในมือเนี่ยพิมพ์ครั้งที่3แล้วนะคะก็คิดว่าตอนนี้อาจจะพิมพ์ครั้งที่4ที่5แล้วมั้งนะคะพิมพ์ครั้งแรกนี่คือมิถุนาไม่พอไม่จุใจนะคะสิงหาพิมพ์อีกกันยาพิมพ์อีกนะคะคือหนังสือโดยปกติ อย่างนี้เขาจะไม่บอกอาจจะเป็นความลับทางการค้านะคะแต่ว่าโดยทั่วไปเนี่ยมันก็จะมีการผลิตแบบ1,000 เล่ม 2,000 เล่ม 3,000 เล่ม 5,000 เล่มนะถ้าเดาในรอบนี้นะคะ เดาว่าน่าจะไม่ต่ำกว่าครั้งละ 3,000 เล่มดังนั้นก็พูดได้ง่ายๆว่าหนังสือเล่มนี้น่าจะมียอดขายไม่ต่ำกว่าราวๆ 9,000 เล่มนะคะไปแล้วนะคะบวกลบประมาณนี้เนาะ ทีนี้ก็หนังสือเล่มนี้เราชอบมากนะคะอะไรก็ตามที่ราคายังไม่ถึง300บาทก็จะมาให้ท่านผู้ฟังฟังนะเพราะว่ามันเป็นการเหมือนมีทริคนิดนึงนะคะคือหนังสือเนี่ยมีความหนาประมาณ320กว่าหน้านะคะราคา295บาท คือหลอกก็สำเร็จแล้วนะถ้ายังไม่ถึง300ถือว่าถูกแต่ก็ปริ่มๆเต็มทีนะ295เราก็ถือว่าใจปั้มอยู่นะเพราะว่าถ้าคุณพูดถึงเรื่องของธุรกิจหนังสือถ้าแบบเอาให้แบบเมาส์ให้มันเนี่ยก็จะต้องรับทราบกันอยู่ว่าธุรกิจ สิ่งพิมพ์นะคะจริงๆคนที่แบบได้เยอะอ่ะ น่าจะแบบน้ำตาจะไหลเลยก็คือสายส่งเนี่ยได้เยอะนะคะ ช่องวางอย่างแบบพวก C1 พวกอะไรเงี้ยก็ได้เยอะนะคะแล้วสำนักพิมพ์นี่ก็ได้เยอะแต่ว่าถ้าเมื่อเทียบว่าโหสำนักพิมพ์เป็นผู้ดูแลตั้งแต่เนี่ยจ้างคนแปลใช่ไหมคะซื้อลิขสิทธิ์เอาแปลถ้าเป็นเล่มนี้เนาะแปลเสร็จมา พิสูจน์อักษร พิมพ์บรรณาธิการตรวจเช็คทำหน้าปกนะคะจ้างคนทำปก แล้วก็ไปส่งลงพิมพ์พิมพ์เสร็จออกมาส่งสายส่งนะคะสายส่งเอาไปส่งตาม คือโปรเซสทั้งหมดเนี่ยสำนักพิมพ์ส่วนตัวก็รู้สึกอู้ได้น้อยเนาะส่วนนักแปลนะคะ อูนั้นก็ไปอ่านแล้วก็ไปฟังมานักแปลเนี่ย เป็นที่น่าเสียดายยิ่งนะคะหลายคนก็อาจจะคาดหวังว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเราแปลแล้วหนังสือมันได้รับการตีพิมพ์บ่อยแปลว่าเราก็จะมีส่วนแบ่งเยอะละสิหรือเปล่านะคะไม่จ้ะนักแปลเนี่ยก็จะได้ค่าครองชีพไปแล้ว1ครั้งจบนะคะก็จะพิมพ์ครั้งที่2ครั้งที่3ก็ถือว่าเป็นลิขสิทธิ์ไปแล้วก็แปลแล้วก็เป็นเช่นนี้ไปนะคะดังนั้นก็ ส่วนใหญ่ถ้าเวลามองกันเนี่ยนักแปลจะได้กี่บาทกันใช่ไหมคะก็เป็นอย่างนี้ค่ะคือ มันก็จะมีว่าอ่ะสมมุติถ้าเราขายในรอบที่1เนี่ยนะคะแล้วราคา295บาทใช่ไหมคะ 29.5 บาทเนี่ยจะเป็นของนักแปลนะคะแต่ต้องบอกว่าเย็นไม่ได้อยู่ในวงการนะอันนี้คือไปฟังแล้วไปอ่านมาดังนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากจะบอกว่าเสริมเติมแต่งรู้ว่าเอ้ยบอกเอ้ยอันนี้ไม่ใช่เมาด้วยนะแต่ว่านักแปลเนี่ยก็จะได้อยู่ราว 10% แล้วก็จะถ้าตีพิมพ์ซ้ำกี่ครั้งเนี่ยก็จะไม่ได้เพิ่มนะส่วนบรรณาธิการก็ไม่ได้เงินเหมือนกันอันนี้ขอบคุณมาก Amarin Books Podcast ไปฟังมาบรรณาธิการเหมือนแบบเป็นมาพูดเองมาคุยเองในพอดแคสต์นะอารมณ์แบบบ่นน้อยใจว่าแบบว่าอุ๊ยแบบต่อให้ยังไงก็ตามแต่เนี่ยก็จะสมมติหนังสือขายดีบรรณาธิการก็ไม่ได้เปอร์เซ็นต์เพิ่มนะคะแต่ว่าในกรณีอันนี้เศร้านิดนึงในกรณีที่แบบถูกฟ้องอ่ะสมมติแบบไปละเมิดลิขสิทธิ์อะไรเงี้ยบรรณาธิการโดนฟ้องด้วยนะคะแล้วกว่าจะมาถึงว่านักเขียนคนที่ทำเนี่ยโดนฟ้องเนี่ยไม่ใช่แบบโจทย์แบบพระราชจำเลยที่1อ่ะก็คือจะลงมาจากบรรณาธิการอีกนะนักเขียนเนี่ยเป็นอันดับ3อันดับ1ก็โดนสำนักพิมพ์โดนก่อนเลยแบบนั้นนะคะก็ไม่มีอะไรเมาส์กันยังไม่เข้าเรื่องร้านขนมแห่งความลับเลยมัวแต่ชื่นชมแพรวสำนักพิมพ์นะนี่จากใจ ต้องบอกว่าหนังสือเล่มนี้เอาหน้าปกก่อน หน้าปกน่ากินมากหนังสือตอนนี้นะพูดเลยไม่ได้แข่งกันที่ ชื่อเรื่องอย่างเดียวมันต้องดูปกด้วยสวยไหมนะนี่คือหยิบทันที หนังสือเล่มนี้นะคะหน้าปกเขียนว่านิยายสืบสวนที่ไม่มีเลือดสักหยดแหมแค่นี้ก็น่าอ่านละการันตีจากผู้อ่านมากกว่า 600,000 คนว่าทั้งสนุกทั้งอร่อยนะคะ ข้างหลังมาเลย อุเมโมโตะเคียวโกะชื่อเล่นอันจังนะอันจังนี่แบบเราในจินตนาการที่เราอ่านนะตัวเอกของเรื่องนะอันจังเนี่ยเหมือนอันปังเธอมักจะบ่นว่าเธอแบบอ้วนแต่เธอก็ไม่อ้วนมากเธอหนัก50กว่าแต่เธอตัวเตี้ยตัว150กว่านี่ขอประทานโทษที่เรียกเตี้ยเดี๋ยวหาว่าบูลลี่นะก็เธอตัวเล็กตัวเล็กนะคะ แต่ว่าเธอก็มองว่าเธอเนี่ยอ้วนแล้วสำหรับคนญี่ปุ่นนะซึ่งเราก็บอกว่าไม่อ้วนนะคะโอเค เธอก็แบบคือในใจเนี่ยเราจะนึกถึงแบบมนุษย์ปังแมนอะไรเงี้ยแบบแก้มน่ารักเพราะในเรื่องนี้มีคนหยิกแก้มเธอด้วยความหมั่นเคี้ยวเยอะมากนะคะเอาละอันจังเริ่มทำงานที่ร้านวากาชิ มิซึยะนะคะในชั้นใต้ดินของห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งเธอเป็นเด็กสาวร่างวงเล็บติดจะท้วมเนี่ยเห็นไหมมาแล้ว วัย18ปีนะคะแต่ละวันของเธอรายล้อมไปด้วยผู้จัดการร้านและเพื่อนร่วมงานที่แม้จะเป็นมืออาชีพแต่ก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่เหมือนใคร นะไม่มีใครเหมือน ร้านแห่งนี้ทำให้เธอเริ่มรู้ซึ้งถึงเสน่ห์ของวากาชินะวากาชินี่เขาแปลมาให้ตั้งแต่แรกเลยมันคือขนมญี่ปุ่นแบบดั้งเดิมนะคะว่ากันว่าเนี่ยได้อิทธิพลมาจากนะคะประเทศจีนนะว่ากันว่าซึ่งเต็มไปด้วยเรื่องราวและลูกเล่นต่างๆรวมถึงความจริงอันคาดไม่ถึงที่ซุกซ่อนอยู่ในคำพูดนะคะและการกระทำมากปริศนาของคุณลูกค้าแต่ละคนนี่คือนิยายสืบสวนที่รับรองได้เลยว่าอ่านแล้วต้องเผลอตัววิ่งไปร้านขายขนมแน่นอน อันนี้เขาไม่ได้พูดเกินจริงนะคะพออ่านจบปุ๊บ เดียนอยากกินวากาชิแต่ว่าพอไป Google รูปโอเคเดียนไม่อยากกินแล้วนะคะคือส่วนตัวเป็นคนเรื่องมากอ้าวต้องบอกก่อนวากาชิคืออะไรเมื่อกี้เขาก็บอกแล้วว่าเป็น มันเป็นขนมนะคะขนมญี่ปุ่นแบบดั้งเดิมคือมันมานานแล้วนะคะวากาชิที่ว่าเนี่ยแต่ไม่ใช่ขนมออริจิของญี่ปุ่นนะต้องบอกญี่ปุ่นแบบดั้งเดิมเนี่ยถ้าเวลาเรานึกถึงว่าเราทานขนมทานอะไร หลายประเทศเริ่มจากทานผลไม้ถือเป็นขนมนะคะแล้วก็ค่อยมีการพัฒนาอ้าวทำเป็นขนมนะคะวากาชินี่มีหลายแบบอีกนะคือวามันเป็นมาจากสองคำวากับกาชินะก็แปลว่าขนมของความเป็นญี่ปุ่นนะประมาณนี้ทีนี้ในวากาชิมันก็มี subset ย่อยนะเป็นแบบโยคังนะโยคังก็จะเป็นวุ้นนะเป็นลักษณะวุ้น นะวุ้นที่มีเป็นส่วนผสมของมันก็คือมาจากถั่วนะถั่วที่ว่านี่ส่วนใหญ่จะเป็นถั่วแดงนะเท่าที่อ่านมามีขนมมันจูนะมันจูนี่คือเราก็ได้ยินชื่อบ่อยเนาะอย่าถามมากนะทุกท่านไม่ specialize มากเลยกับขนมญี่ปุ่นเนี่ย โมนากะนะคะนะมะเกชินะมีเป็นนี่เป็นเค้กตามฤดูกาลเราชอบอย่างญี่ปุ่นเนื่องจากฤดูมันเยอะคือมันบ้านเราก็เยอะอ่ะแหมว่าอย่างนี้แต่ว่าญี่ปุ่นสมมติหน้าหนาวคือหนาวแบบโอ้ยเราอยากลองเพลงฉันหนาวเหน็บนะคะแล้วพอฤดูร้อนก็ วีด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 แบบโนบิตะนะคือร้อนจริงๆคือด้วยความที่มันเปลี่ยนอย่างเงี้ยดังนั้นขนมเองก็มีเป็น season นะคะ แล้วก็นี่ส่วนใหญ่วากาชิที่ว่าเนี่ยนะพยายามกลัวจะพูดผิดมากวากาชิเนี่ยมีส่วนผสมส่วนใหญ่ที่เห็นคือน้ำตาลนะถั่วก็คือถั่วแดงส่วนใหญ่แล้วก็แป้งนะคะแบบบางอันก็จะมีเขาเรียกว่าธัญพืชในภาพรวมๆเนาะ ทีนี้พอไปดูวากาชิ มันสุดท้ายมันก็จะเป็นเหมือนแป้งที่แบบ เราดูรูปทรงภายนอกมันดูเหมือนเป็นแป้งก้อนๆที่ปั้นมาอย่างสวยงามแข็งๆดูส่วนตัวเขาแบบรู้สึกว่าความอยากกินเหมือนส่วนตัวค่ะจะเป็นคนเรื่องมากทองหยิบทองหยอดนี่ไม่ทานเราเห็นวากาชิตอนแรกผมอยากกินพอ Google โอเคไม่กินแล้ววากาชินะแต่ว่าหลายท่านอาจจะแบบอยากไปต่ออ่ะมากันเลยดีกว่า ที่ต้องบอกว่า ตัววากาชิเนี่ยใครกันหนอที่จะเป็นคนซื้อนะคะซึ่งมันดีมากเลยญี่ปุ่นเนี่ยข้อเด่นของเขาคือแพคเกจิ้งใช่ไหมในเรื่องก็จะบอกเหมือนกันว่าเอ้ยวากาชิเนี่ยส่วนหนึ่งเลยนะคนเขาไปซื้อกันเพื่อเป็นของฝาก แล้วเทศกาลเยอะมากญี่ปุ่นไม่ทราบว่าจะเยอะอะไรไปเบอร์ไหนเบอร์นั้นนะเทศกาลนู้นเอาเทศกาลนี้เอาเดี๋ยวปีใหม่อ่ะก็ไม่รู้จะซื้ออะไรก็ซื้อขนมเหล่านี้ ข้อดีคือของขนมญี่ปุ่นยุคดั้งเดิมที่เราพูดถึงกันเนี่ยนะคะมันจะเก็บได้นานมันก็มีขนมหลายประเภทที่เก็บไม่ได้นานใช่ไหมเช่นแบบคุณต้องนึกภาพพวกเอแคลร์ที่ใส่แบบครีมเข้าไปเนี่ยบางทีถ้าไม่ใส่ตู้เย็นเน่าเร็วนะคะเสียเร็วแต่วากาชิเนี่ยหลายอันที่เขาพูดกันเนี่ยมันเก็บได้นาน ดังนั้นพอให้ช่วงปีใหม่ให้อะไรยังไม่กินไม่เป็นไรก็เอาไปแล้วก็จัดว่าเป็นวางแพคเกจิ้งแบบสวยๆนะทำให้มันสวยๆซะคือในเรื่องก็จะเห็นว่าอ๋อร้านเนี่ยจะไม่ค่อยยุ่งเมื่อเทียบกับร้านอื่นๆเช่นร้านขนมฝรั่งนะคะคือมันหนึ่งมันแสดงถึงความว่าโอ๊ยวากาชิเนี่ยมัน so แบบ Japanese นะคะโอ Japanese ด้วย และประการถัดไปก็คือว่าความ popularity ของมันเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เยอะนะแต่คนก็ยังต้องซื้อหนึ่งเพราะเรื่องของเทศกาลนะถัดไปก็คือเรื่องของธรรมเนียมประเพณีปฏิบัติที่ส่งมาเป็นของขวัญต่อกันนะคะทีนี้ดังนั้นร้านก็คนจะไม่เยอะในร้านเนี่ยมีคนทำงานผลัดเวียนหมุนเปลี่ยนตามกะเนี่ยแต่รวมทั้งหมดเนี่ยเจ้าพนักงานที่พูดถึงเนี่ยนะในร้านขนมแห่งนี้นะคะของร้านมิตสึยะเนี่ย มีจำนวนเพียง4คนเท่านั้นนะคะ แล้วก็จะมีผู้จัดการร้าน1คนอันจังของเราตัวเอกของเรื่องเนี่ยก็จะไปเหมือนกับเป็นเหมือนคนที่ไม่รู้จะทำอะไรดีฉันอายุ18ฉันทำอะไรดีนะคะก็เลยไปทำงานที่นี่นะก็เป็นพนักงานพาร์ทไทม์นะคะในเรื่องก็จะมีผู้หญิงคนนึงแล้วก็ผู้ชายคนนึงซึ่งอันจังบอกว่าผู้ชายคนนี้ดูไปดูมาหน้าตาดีนะคะก็เอาง่ายๆแหละหล่อนก็เป็นนางเอกของเรื่องนะคะพอผู้หญิงคนมีแฟนแล้วนะแล้วก็ผู้ชายคนนี้ก็เป็นพระเอกของเรื่องผู้จัดการร้านจะดูติงตองหน่อยนะคือตอนแรกๆจะแบบมีเสียงยอกเสียงแบบร้องแหกปากอะไรขึ้นมาอะไรเงี้ยซึ่งตอนหลังก็อ่ะนี่เราเฉลยไปก่อนนะเพราะว่ามันเฉลยตั้งแต่ตอนแรกๆแล้วว่าผู้จัดการร้านเล่นหุ้นไปด้วยนะหุ้นขึ้นก็ดีใจหุ้นเสียคงโวยวายอะไรแบบนั้นแต่ว่าในเรื่องนี้มันพูดถึงอัจฉริยภาพของผู้จัดการร้าน มันทำให้เราเห็นว่าเอ้ยอันนี้ส่วนตัวเลยนะหลายคนมักดูถูกงานที่ตัวเองทำ ถ้ายิ่งคนที่ทำงานแล้วไม่คิดว่าจะตายไปกับงานแบบนี้นะโดยเฉพาะงานพาร์ทไทม์อันนี้พูดในฐานะตัวเองแล้วกันส่วนตัวเคยทำงานพาร์ทไทม์แล้วก็ดูถูกงานที่ทำก็แบบเอ้ยมันคงขายไม่ได้หรอกเอาสุดท้ายมันก็ขายไม่ได้จริงๆทุกท่านด้วยความที่เราแบบคือเราไม่ได้ตั้งใจไงแต่ถ้าเราเอาจิตใจของเรานะนึกถึงการทำงานคนญี่ปุ่นเลยคือตั้งใจทำงานวงเล็บสุดๆไปเลยนะคะ ถ้าเราเอาจิตใจแบบนี้ไปใส่นะ มันจะดีมากและในเรื่องนี้พูดในลักษณะเช่นนั้นไม่ว่างานประเภทไหนทุกคนบนโลกนี้งานนะคะพูดถึงงานและการทำงานมีความสำคัญหมดนะนึกภาพคนที่ อยู่ร้านขายขนม แล้วเกิดวันนึงไม่มีใครยอมสไตร์นะคะไม่ขายขนมเราก็ไม่มีขนมกินใช่ไหมคะอู้หลายอย่างเลยคนที่ต้องทำงานที่หลายคนบอกว่าโหแบบอันนี้เสียสละมากนะอย่างในสลัมใน เคนยานะในไนโรบีเนี่ย ชื่อคิบาร่าจะมีคนที่ทำหน้าที่ตักอุนจิอย่างเงี้ยมันเป็นงานที่น่ารังเกียจในแง่ว่าแม้กระทั่งเราจะไปนึกภาพเราไปตักเนี่ยแต่ถ้าเขาไม่ทำคิดดูสิทั้ง ในคิบาร่าคนจำนวนเป็นพันเป็นหมื่นนะก็จะต้องเดือดร้อนจากการไม่มีคนมาตัก อุนจิออกจากส้วมเป็นต้นนะคะโอ้โหนี่แบบเปรียบเทียบอุนจิกับขนมโอ้ my god นะคะกรี๊ดก่อนโอเคเฮ้ยเข้าเรื่องดีกว่าทุกท่านก็คือในเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องของนักสืบแต่ว่าจบในตอนเหมือนกันนะยกตัวอย่างเช่นอย่างตอนแรกๆเนี่ยเขาจะพูดถึงว่ามีเลขาคนนึงเนี่ยวิ่งกระหืดกระหอบคือมาซื้อหลายทีแล้วแล้วก็อีกทีหนึ่งก็ซื้อขนมชนิดเนี้ยนะคะ ผู้จัดการร้านก็แบบนับได้ว่าเฮ้ยเขาซื้อขนมที่มันผิดปกติไปแสดงว่ากลายว่าขนมชิ้นเนี้ยเป็นสัญลักษณ์ที่จะบอกเจ้านายอะไรบางอย่างคือการเสิร์ฟขนมขนมแต่ละชิ้นนะแต่ละประเภทมันมีความหมายของมันคืออันนี้ใครไม่เป๊ะภาษาญี่ปุ่นแบบเรียนไม่รู้จักเลยเนี่ยจะงงมากนะแต่เขาก็พยายามอธิบายนะแหละว่าเอ้ยศัพท์ญี่ปุ่นเนี่ยมันแปลว่าอย่างนี้ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครอ่ะเอาขนมนี้ไปเสิร์ฟนะอาจจะพยายามสื่อบอกอะไรกับเจ้านายหรือเปล่านะก็เป็นหนึ่งตอน อีกตอนก็แบบเหมือนขนมก็ถูกถามว่าเอ้ยขนมชิ้นเนี้ยเฮ้ยมัน QC ผิดหรือเปล่าเพราะปกติเป็นขนมเหมือนอันนี้เราคิดเลยนะว่าอาจจะเอามาจากจีนหรือเปล่าพวก Fortune Cookie อ่ะเป็นขนมลักษณะคล้าย Fortune Cookie ที่เปิดออกมาก็จะมีแบบ เขียนบอกอะไรแบบ we wish you อะไรอะไรว่าไปนะแต่เนี้ยกลายเป็นแบบมันส่งแบบไม่เป็นรูปภาพปรากฏผู้จัดการร้านก็อัจฉริยะอีกแล้วนะไปถอดเป็นรหัสได้ปรากฏว่าอ๋ออุ้ยจริงๆแล้วคนที่ส่งให้ผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ซื้อขนมจากร้านเราหรือยังไงก็ตามแต่ที่สุดแล้วเนี่ยมันแปลว่าอย่างนี้แสดงว่าผู้หญิงคนนี้กำลังได้รับคำแปลบางอย่างที่เป็นโค้ดลับนะคะเป็นภาษาญี่ปุ่นแต่ผู้จัดการก็เลือกที่จะไม่แปลหมดเพราะว่าเดี๋ยวให้ผู้หญิงไปโป๊ะแตกไปเฉลยเองเป็นต้นนะคะคือทั้งเรื่องมันก็จะเป็นเรื่องราวที่แบบว่า บางคนเนี่ยอันจังแบบไปเจอคนที่แบบคิดว่าเป็นยากุซ่านะโหแบบท่าทางนักเลงมากแล้วก็พูดจาอะไรแปลกๆซึ่งเธอก็แปลไม่ออกปรากฏว่าเธอคิดว่าเป็นยากุซ่าผู้จัดการร้านก็แบบนั่งฟังแล้วบอกโอ๊ยไม่ใช่คนนี้เขาทำงานอย่างนี้นะแล้วคือเหมือนที่สุดแล้วเนี่ยเราก็ดูว่าอ้าวในเรื่องถ้าบอกว่าเป็นนิยายนักสืบ สืบจริงๆก็คือคนที่เก่งเนี่ยก็คือผู้จัดการร้านนะคะบางทีสืบไปจนถึงกระทั่งเรื่องของการผิดจริยธรรมนะในร้านขายขนมร้านอื่นอะไรแบบเนี้ยซึ่งถามว่าเอาเรื่องนี้เลยนะพูดจากใจทุกท่านถึงแม้เราไป Google ระหว่างอ่านนะคือขี้โกงไป Google วากาชิก่อนแล้วแบบไม่น่ากินนะแต่ถามว่าให้คะแนนเล่มนี้เท่าไหร่นะคะ อยากให้10 เต็ม 10เขียนสนุก ไม่มีประเด็นไหนที่มันน่าเบื่อเอานี่ส่วนตัวนะเป็นคนให้10คะแนนยากนะทุกท่านถ้าพูดแล้วเชื่อหน่อยเถอะว่าเฮ้ยมันสนุกนะคะแต่ว่าต้องมีจิตใจอย่างนี้อย่างคือทุกท่านต้องเป็นคนที่แบบเป็นสายตุ้ยนิดนึงนะคะแกงตุ้ยนิดนึงคือท่านอาจจะแบบเป็นคนที่กินขนมอยู่บ้างไม่ต้องเป็นอาจินนะกินอยู่บ้างแล้วพอเห็นชื่อแบบร้านขนมแห่งความลับเฮ้ยอยากซื้อเพราะอยากรู้ว่าในนั้นมีขนมอะไรท่านจะได้ความรู้เยอะมากจากขนมเมื่อกี้ที่อ่านให้ฟังนะคะวากาชิคืออะไรโยคังคืออ๋อโยคังคือวุ้นเนาะมันจูโมนากะอันนี้อย่าถามคืออะไรลืมไปแล้วนะคะนามากาชิเกชิอะไรเนี่ยก็คือเค้ก นี่แบบ คิดเองคืออ่านเองแล้วยังลืมเองทุกท่านประทานโทษนะคะก็ ลองไปอ่านดูคืออันนี้อาจจะรีวิวไม่พยายามรีวิวเยอะมากนี่ต้องบอกในทุก episode นะเพราะว่าอยากให้ทุกท่านไปติดตามกันแต่เรารู้สึกว่า295บาท320กว่าหน้าและเรื่องสนุกขนาดนี้หนังสือเล่มนี้สามารถอ่านซ้ำได้เลยค่ะเพื่อไปทำความเข้าใจกับภาษาญี่ปุ่นที่เขาแปลข้างในเพราะมันจะมีศัพท์ญี่ปุ่นเยอะมากเกี่ยวกับเรื่องของขนมแต่เราบอกทุกท่านเลยนะว่าท่านอ่านแล้วส่วนตัวคิดว่าไม่น่าจะผิดหวังนะคะเล่มนี้สนุกกว่าทุกเล่มที่เรารีวิวมาในรอบ 3-4 สัปดาห์นี้นี่บอกเลยโม้ซะหน่อยนะคะแล้วก็คืออ่านแล้วมันให้ความรู้สึกละมุนนะแต่เล่มอื่นๆแบบยกตัวอย่างเช่นแบบวันที่แม่ไม่อยู่อะไรที่รีวิวไปแบบคืออ่านเสร็จแบบมันน้ำตาไหลอ่ะในระหว่างอ่านมันน้ำตาไหลแต่เนี้ยอ่านเสร็จแล้วละมุนต่อให้ไม่กินวากาชิก็อยากจะไปซื้อขนมอย่างอื่นที่มันเป็นขนมแบบแป้งๆทำจากแป้งๆนะคะแหมพูดแล้วเปรี้ยวปากทุกท่านตอนนี้พูดแล้วเปรี้ยวปากเดี๋ยวขอไปก่อนดีกว่านะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะทุกท่านที่อยู่กันจนจบรายการแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาพบกันใหม่กับรายการ Infinity Books ผู้จัดรายการขอไปกินก่อนไม่ไหวแล้วนะคะขนมต้องมาละจุดนี้วันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ